สปอยอนิเมะฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนภาคดาวรานหยุนตอนหวังหลินปะทะผู้ส่งสารอารามเทพอัสนีหรือผู้น่าสงสารแห่งอารามเทพอัสนีการเลื่อนขั้นสู่ระดับพลังเทวะระดับปลายเขตแดนที่2เทวะระดับปลายสูงสุดและไอเทมใหม่ใช้ลายขั้นสุดองครักษ์เทพตัวที่2องครักษ์เงินอสูรสายฟ้าเวอร์ชั่น 3.0 เคล็ดวิชาระดับสูง นิยายตอนที่ 605610 ผู้ส่งสารแห่งอารามอัสนีเทพขั้นมายาหยินผู้หญิงโส ผู้ส่งสารแห่งอารามอัสนีเทพผู้หญิงโสเซียนขั้นมายาหยินรูปธรรมอย่างปรากฏตัวบนดาวรานหยุนในช่วงที่หวังผิงในวัย 70 ปีได้เดินทางกลับมาหาหวังหลินที่คฤหาสน์หวังหมู่บ้านจันทรา หลังจากผู้ส่งสารได้สัมผัสถึงหวังผิงเขาวางแผนช่วงชิงสมบัติและวิญญาณของเด็กหนุ่มทันที จากนั้นผู้ส่งสารมาการปรากฏตัวต่อหน้าหวังผิงและชิงยี่การปรากฏตัวของผู้ส่งสารสร้างความตึงเครียดอย่างรุนแรงหวังผิงที่กลับสามารถเผชิญหน้ากับเซียนระดับสูงได้อย่างไม่หวั่นเกรงแม้จะสู้ไม่ได้ก็ตาม ลูกข้าใครอย่าแตะ ขณะที่สายฟ้าของผู้ส่งสารพุ่งตรงมาหาหวังผิงพื้นที่รอบตัวหวังหลินบิดเบี้ยวเป็นวังวนขนาดยักษ์ย้ายชายชราผมขาวก้าวออกมาเพียงช้าๆแต่ทรงพลังเกินบรรยายแค่ชี้มือไปที่สายฟ้าเสียงเพล้งเหมือนแก้วแตกเกิดขึ้นรอยร้าวลามไปทั่วสายฟ้าผู้ส่งสารอ้าปากค้างเพราะสัมผัสวิญญาณของหวังหลินตรวจไม่พบราวกับเป็นความว่างเปล่าที่มองเห็นได้ด้วยตา หวังผิงเรียกพ่อด้วยความถวิลหาหวังหลินเย็นชาเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหารเขาสร้างกรอบแสงปกป้องหวังผิงและชิงยี่ก่อนก้าวเดียวพาทั้งหมดมายังทุ่งราบกว้างทางทิศตะวันตกเปิดสมรภูมิใหม่ โดยไม่มีชาวบ้านได้รับผลกระทบผู้ส่งสารเห็นดังนั้นไม่ยอมปล่อยให้หนีจึงปรากฏกายอยู่ด้านหน้าพร้อมเรียกสายฟ้าจากเมฆดำปกคลุมท้องฟ้าเพื่อข่มขวัญผู้ส่งสารยื่นคำขาดว่าจะยอมไว้ชีวิตหากหวังหลินมอบหุ่นเชิด แต่หวังหลินตอบกลับด้วยความเย็นชาการที่ผู้ส่งสารเกือบฆ่าลูกชายเป็นการล้ำเส้นที่เขายอมไม่ได้วันนี้อีกฝ่ายต้องถูกสังหาร สงครามเปิดฉาก สงครามเปิดฉากหวังหลินส่งองครักษ์เทพมาปะทะมันพุ่งหมัดทองมายังผู้ส่งสารแต่ผู้ส่งสารใช้ตาข่ายอาคมสะกดไว้หวังหลินโดนโจมตีด้วยลำแสงสายฟ้าแต่กลับกลืนสายฟ้าเข้าไปโดยไม่บาดเจ็บจากนั้นสกัดสายฟ้าทั่วชั้นบรรยากาศให้กลายเป็นลูกแก้วสายฟ้าขนาดจิ๋วทำลายล้างมหาศาลลูกแก้วสายฟ้าพุ่งเข้าผู้ส่งสารแผ่นเหล็กที่พยายามต้านแตกสลายดาวรานหยุนสั่นสะเทือนผู้ส่งสารต้องถอยร่นด้วยความตกใจ ข้าคือหวังหลินเทวระดับกลางเขตแดนที่2ขั้นเทวระดับปลาย จากนั้นหวังหลินเริ่มปลดปล่อยระดับบ่มเพาะจากขั้นตัดวิญญาณมาสู่ขั้นแปลงวิญญาณปลายและก้าวเข้าสู่เทวระดับต้นก่อนที่จะมาหยุดที่เทวระดับกลางเพราะหินหยกสวรรค์ไม่เพียงพอ ในขณะที่เขตแดนที่2คือเขตแดนเวรกรรมอันเป็นผลจากการรู้แจ้งในเวรและกรรมจากเรื่องของหลิวเหมย และหวังผิงตลอดระยะเวลากว่า70ปีทำให้หวังหลินสร้างเขตแดนเวรกรรมเขตแดนที่2ซึ่งตอนนี้เขตแดนนี้กำลังยกระดับอย่างต่อเนื่องไปถึงขั้นเทวระดับปลายสูงสุดจนปรากฏภาพแม่น้ำเวจีกลางอากาศปรากฏการณ์นี้ทำให้ผู้ส่งสารถึงกับสติแตก ปลาหมอตายเพราะปากแต่ผู้ส่งสารตายเพราะความเผือก หลังจากผู้ส่งสารจากอารามเทพอัสนีหรือผู้น่าสงสาร เดินทางมาท้าทายหวังหลินเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นความเทพของหวังหลิน ที่ทะลุขั้นจากเซียนขั้นตัดวิญญาณผ่านแปลงวิญญาณบรรลุเทวะระดับต้นจนถึงกลาง และเขตเวรกรรมสู่เทวะระดับปลายทำให้ผู้ส่งสารหวาดกลัว และพยายามถอยหนีขณะเดียวกันเขาก็ใช้วิชาเนตรวิญญาณตรวจสอบหวังผิงจนค้นพบความลับว่าหวังหลินได้ใช้ปราณกระบี่สองสายของหลิงเทียนโหสร้างเนื้อเยื่อ และปกป้องเศษวิญญาณของลูกชายไว้ ซึ่งทำให้เขาตระหนักว่าหวังหลินเป็นคนบ้าที่ยอมทุ่มทุกอย่างเพื่อเป้าหมายแม้พลัง ดั้งเดิมของผู้ส่งสารจะใกล้ระดับเทพเขาก็ยังไม่กล้าใช้จนสุด เพราะเป็นไพ่ตายสุดท้าย ความจริงอันน่าสะเทือนใจของหวังผิง ในขณะเดียวกันความจริงอันเจ็บปวดก็ถูกเปิดเผยว่าหวังผิงตายไปตั้งแต่เกิดสิ่งที่อยู่คือเศษวิญญาณที่หวังหลินปกป้องด้วยปราณกระบี่สองสาย และยาวิเศษ เพื่อมอบชีวิตปกติ และความสุขให้ลูกชายตลอด 70 ปีหวังหลินยังคงคอยดูแลชิงยี่ และวิญญาณของหวังผิงจนสุดท้ายชิงยี่ได้รับอนุญาตให้อยู่เคียงข้างลูกชายในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าหลังสงครามจบหวังหลินกลับคืนสู่ตัวตนเดิม ด้วยความเข้าใจในวัฏจักรชีวิต และมรณานุสติ พร้อมก้าวข้ามไปสู่ขั้นบ่มเพาะสูงสุดอีกครั้งทำให้เรื่องราวสรุปเป็นการผสมผสานระหว่างพลังเหนือขั้น ความรักแท้และ การเสียสละของพ่ออย่างทรงพลังและซาบซึ้งใจ โทษฐานเผือกของผู้ส่งสารมีเพียงสถานเดียวคือตาย ในที่สุดผู้ส่งสารต้องใช้พลังดั้งเดิม เพื่อเอาชีวิตรอดถึงแม้การใช้พลังดั้งเดิมนี้ จะทำให้เขาติดอยู่ที่ระดับมายาหยิน ตลอดชีวิตแต่น่าอาจเป็นทางรอดเดียวของเขา เขาใช้เตาหลอมสายฟ้าพลังดั้งเดิมเตาหลอมขนาดยักษ์ย้ายที่เผย ให้เห็นความยิ่งใหญ่ของเตาหลอมที่ใช้ท้องฟ้า และผืนดินผนึกขึ้นเป็นเตาหลอมจากนั้น ผู้ส่งสารเรียกพลังดั้งเดิมของเขา โดยพลังดั้งเดิมของผู้ส่งสารลอยออกจากส่วนศีรษะ และยังใช้วิญญาณอสูรสายฟ้าจากอารามเทพอัสนีเพื่อเสริมกำลังให้แข็งแกร่งมากขึ้น แต่หวังหลินรับมือด้วยกระบี่สวน ด้วยเคล็ดวิชาตัดสวรรค์เขาใช้กระบี่ฟาดฟันลงมาการฟาดฟันนี้ ไม่ได้ฟาดฟันลงมาที่เตาหลอมแต่กลับเป็นการฟาดฟันลงบนกฎเกณฑ์ของโลกทำลายเส้นแสงแห่งเตาหลอม ในขณะที่หวังหลินเองแม้ถูกโจมตีด้วย เตาสายฟ้า จากเตาหลอมของผู้ส่งสารอย่างต่อเนื่อง หวังหลิน ยังนิ่งสงบ และใช้พลังดั้งเดิมครั้งสุดท้ายปลดผนึกอสูรสายฟ้าผนึกที่3ทำให้มันกลายเป็นบรรพบุรุษอสูรที่น่าเกรงขาม และรวมกับหุ่นเอชิดองครักษ์เทพทำให้ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่มีทางสู้ ผลการปะทะกันของตัดสวรรค์กับเตาสายฟ้าเตาสายฟ้าแทบไม่มีผลต่อหวังหลินตรงข้ามตัดสวรรค์ทำให้ผู้ส่งสารได้รับบาดเจ็บสาหัส เฮือกสุดท้ายของผู้น่าสงสาร ถึงแม้บาดเจ็บแต่ยังไงก็ต้องสู้ผู้ส่งสารอัญเชิญอสูรสายฟ้าสวรรค์ขนาดมหึมา แต่หวังหลินตอบโต้ด้วย ราชรถสังหารเทพ อสูรสายฟ้าเขาสีเงินทรงพลังเหนือชั้น หลังจากปลดผนึกขันที่สามมันกระโจนเข้าบทขยี้ศูนย์สายฟ้าของอารามเทพอัศนีจนกระจุยกระจายตอนนี้อสูรของผู้ส่งสารถูกบทขยี้ ผู้ส่งสารแม้จะได้รับบาดเจ็บแต่ยังฟื้นด้วยพลังดั้งเดิม ตอนนี้ผู้ส่งสารใช้พลังเฮือกสุดท้าย เขาใช้กระบี่สายฟ้าสีเงินพุ่งเข้าหาหวังหลินผนึกเป็นตาข่ายสายฟ้าเพื่อกักขังหวังหลิน แต่หวังหลินไม่หวั่นเกรงกลับเรียกผู้กันเทพและวาดสัญลักษณ์เทพเจ็ดเส้นพลังแห่งเทพ ทั้งเจ็ดประสานเข้ากับวิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณจากนั้น สร้างสายฟ้าสวรรค์โบราณเมื่อสายฟ้าสวรรค์ปรากฏขึ้นทำให้คู่ต่อสู้หยุดชะงักทันทีจากนั้นสายฟ้าสวรรค์โบราณพุ่งเข้าโจมตีตาข่ายสายฟ้าของผู้ส่งสารจนแตกสลาย และยังทำให้ร่างของผู้ส่งสารได้รับความเสียหายหนัก ตอนนี้ทางเดียวที่ผู้ส่งสารคิดและลงมือทำทันทีคือหนีผ่านช่องว่างมิติ ผู้ส่งสารหลบหนีผ่านช่องว่างมิติ โดยหวังหลินหวังดีกลัวผู้ส่งสารจะเหงาเลยส่งองครักษ์เทพ และอสูรสายฟ้าเขาเงินไล่ติดตามไปแบบกระชั้นชิด ผู้น่าสงสารเป็นองครักษ์เทพ ตอนนี้หวังหลินตัดสินใจกำจัด และวางแผนทำการหลอมผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัสนีเป็นองครักษ์เทพตัวที่สอง หลังจากที่หวังหลินไล่ตามผู้ส่งสารที่หนีผ่านช่องว่างมิติ โดยหวังหลินส่งองครักษ์เทพและอสูรสายฟ้าที่ปลดผนึกขั้นสามไล่ตามผู้ส่งสารมาก่อนล่วงหน้า หลังจากหวังหลินจัดการเรื่องหวังผิงและฉิงยี่จากนั้นเขาไล่ตามผู้ส่งสาร โดยเดินทางบนเข็มทิศดวงดาว เมื่อติดตามมาทันเขาเริ่มโขมตีด้วยค่ายกลกระบี่เจ็ดดาราและธงวิญญาณพันล้านดวง พร้อมเรียกวิญญาณหลักสามดวงออกมาโจมตี จนม่านพลังป้องกันของศัตรูพังทลายเมื่อผู้ส่งสารยอมจำนน โดยหวังหลินเสนอทางรอดให้ผู้ส่งสารยอมเป็นทาสและยอมให้หวังหลินผนึกกฎเกณฑ์ไว้บนตัว ผู้ส่งสารบอกโอเค พร้อมคิดว่าเมื่อพลังดั่งเดิมของตนฟื้นกลับมาการปลดผนึกกฎเกณฑ์เป็นเรื่องจิบจิบ แผนซ้อนแผนซ้อนแผนเพื่อหลอมองครักษ์เทพตัวใหม่จากเซียนสู่มัมมี่ระดับเงิน หวังหลินแซงตกลงและพาเขาไปยังดาวเคราะห์ร้าง เพื่อทำพิธีหล่อหลอม ในถ้ำที่เตรียมไว้หวังหลินเริ่มใช้แส้ฟาดวิญญาณผู้ส่งสาร จนวิญญาณดั้งเดิมหลุดออกจากร่างก่อนดักจับไว้ในตาข่ายสายฟ้า และเริ่มกระบวนการแปรสภาพอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยกลอุบายว่าการดึงวิญญาณออกเป็นส่วนหนึ่งของพิธีประทับตราเขาทำให้ผู้ส่งสารจำต้องยินยอมอย่างไม่เต็มใจ ใช้เวลาหลายวันจนร่างเหี่ยวแห้งกลายเป็นมัมมี่สีทองแดงก่อนหลอมรวมกับแร่โลหิตดาวเคราะห์ร้างยกระดับหุ่นเชิดจาก ระดับทองแดงเป็นระดับเงิน แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแม้ผู้ส่งสารจะพยายามขัดขืนแต่เมื่อเจอพลังปราณกระบี่หลิงเทียนโฮที่หวังหลินงัดออก ก็มาขู่ก็ต้องยอมศิโรราบกลายเป็นหุ่นเชิด รับใช้เป็นเวลา 3,000 ปีเพื่อแลกกับอิสระที่ริบหรี่ในอนาคต วิวัฒนาการของอสูรสายฟ้า ทางด้านอสูรสายฟ้าจากราชรถสังหารเทพหลังผ่านศึกมามัน ก็ได้วิวัฒนาการ จนมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง3เท่า และเริ่มมีความนึกคิดเป็นของตัวเองจนดูเหมือนวิญญาณจริงๆ ความฉลาดที่เพิ่มขึ้นมาพร้อมกับความดื้อรั้นมันเริ่มแสดงท่าทีจองหองและไม่ยอมกลับเข้ากระเป๋าเก็บของง่ายๆ ซึ่งหวังหลินก็เลือกที่จะปล่อยวางเพื่อมุ่งเน้นไปที่การยกระดับพลังปราณของตน ให้ทัดเทียมกับระดับเขตแดนที่นำหน้าไปไกล มรดกและวิชาลับ กุญแจสู่การเป็นผู้ส่งสารกำมะลอ 6 เดือนต่อมาหวังหลินได้ตรวจสอบทรัพย์สมบัติที่ยึดมาได้ และพบกับขุมทรัพย์ล้ำค่า วิชาเตาหลอมเปลี่ยนโลก ความสามารถในการใช้พลังดั้งเดิมหล่อหลอมทุกสรรพสิ่ง วิชาอัศนีต้นกำเนิด วิชาเทพระดับต่ำที่ช่วยให้ดูดซับพลังจากสายฟ้าสวรรค์ได้โดยตรง ซึ่งถือเป็นไอเทมโกงสำหรับหวังหลินที่มีวิญญาณดั้งเดิมเป็นสายฟ้าอยู่แล้ว กระบี่อัศนีไร้ด้ามและหินสีเงินปริศนา สมบัติที่แข็งแกร่ง จนแม้แต่หมัดขององครักษ์เทพยังทำลายไม่ได้ พร้อมทรัพยากรที่ช่วยเร่งพลังดั้งเดิมแบบก้าวกระโดด การบ่มเพาะที่บ้าคลั่งทะลวงสู่เทวะระดับปลาย ด้วยหินหยกสวรรค์จำนวนมหาศาลที่ยึดมาได้หวังหลิน จึงทำการปิดด่านบ่มเพาะบนดาวร้างอย่างแน่นหนา โดยมีองครักษ์เทพ และธงวิญญาณพันล้านดวงคอยคุ้มกันหลังจากผ่านไป1 ปีเต็มของการดูดซาบพลังดุจหลุมดำ ในที่สุดเขาก็สามารถทะลวงเข้าสู่ขั้นเทวะระดับปลายได้สำเร็จ กลิ่นอายพลังที่ส่องสว่างสั่นสะเทือนไปทั่วชั้นบรรยากาศ กลิ่นอายพลังที่ส่องสว่างสั่นสะเทือนไปทั่วชั้นบรรยากาศ เป็นสัญญาณว่าบัดนี้เขาพร้อมแล้วที่จะสวมรอยเป็นผู้ส่งสารตัวจริง เพื่อออกล่าทรัพยากรในจักรวาลต่อไป จากเทวะระดับต้น สู่ระดับปลายใน1 ปี บอกเลยว่างานนี้ตระกูลควรเตรียมตัวหนาวสั่นได้เลย เพราะผู้ส่งสารตัวปลอมคนนี้โหดกว่าตัวจริงหลายเท่า หลังจากบรรลุขั้นเทวะระดับปลายหวังหลิน เดินทางสู่ดาวพันมายาขี่อสูรสายฟ้าที่ปลดผนึกขั้นสามปลอมตัวเป็นผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัสนีสร้างปรากฏการณ์สายฟ้าฟ้าสถานฟ้าบีบให้หวนเฟิงเฉินหัวหน้าตระกูลหวนมอบผลทะยานสวรรค์ทั้งหมด ให้แก่เขาเพื่อเตรียมรับมือกับอสรพิษพิฆาตจันทร์และรวบรวมเศษเสี้ยวกลิ่นอายเทพโบราณตนอื่นเพื่อเสริมพลังให้ร่างดั้งเดิม ก่อนที่แดนสวรรค์อัสนีจะเปิดออกหวังหลิน พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ความแข็งแกร่งเหนือใครในดาราจักร เอาล่ะครับกลับมาพบกันใน EP ถัดไปนะครับวันนี้บ๊ายบาย